พรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็จะมีการกำหนดเป้าหมายที่สำคัญในการที่จะพยายามให้สถานศึกษานะครับมีอิสระทางความคิด แล้วก็พยายามปลดล็อกในการจัดการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนปัตตานีเนี่ยก็ สามสิบสอง โรงเรียนเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวนี้ ปัตตานีของเราเนี่ย เรามีลักษณะที่พิเศษไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับออกมาเป็นเรื่องของปัตตานี Smart City Smart People แล้วก็แปลงเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของตัว Smart Plus I ที่เน้นเรื่องของลักษณะของผู้เรียนที่เรียนรู้ด้วยตนเองได้ สื่อสารได้หลายภาษา สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปใน New Normal เรื่องของพร้อมที่จะเข้าสู่อาชีพใหม่ แล้วก็มีลักษณะของเรื่องของนวัตกรรมก็คืองานนี้ที่เป็นตัวคีย์องค์ประกอบหนึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์หนึ่งของเด็กปัตตานี และสุดท้ายที่จะเป็นตัวอัตลักษณ์พิเศษก็คือตัวที่เป็นปัตตานี Heritage นะครับเป็นก้าวที่สำคัญนะครับที่ปัตตานีได้เปิดตัวเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็พยายามให้เราใช้ Design Thinking พยายามที่จะฉีดยาปรับเปลี่ยนวิธีคิดในการจัดการศึกษาของครู ท่านจะเห็นภาพว่าโรงเรียนจะพยายามใช้เขาเรียกว่าตามสภาพบริบทของเขาในการจัดการศึกษา เพราะผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากนะครับที่ที่ปัตตานีที่เราได้ให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษา ซึ่งอาจจะเป็นสเกลเล็กๆนะครับแต่ว่าการต่อไปเนื่องจากพรบพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยยังมีอีกประมาณ สามถึงสี่ ปี ซึ่งอาจจะไปต่อได้
หลังจากที่มอเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง โรงเรียนมีนวัตกรรมนวัตกรรมพื้นฐานอยู่แล้วของโรงเรียน และก็ทางมอเข้ามาต่อยอดเข้ามาต่อยอด และก็ปรับนวัตกรรมต่างๆ รวมไปถึงสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะมี นวัตกรรมตัวนี้ครับผมซึ่งเป็นนวัตกรรม เกี่ยวกับการนิเทศนะครับ ชื่อนวัตกรรมว่าระบบโค้ชเพื่อพัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการวิชาภาษาไทย ในการพัฒนาการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนนะครับ นวัตกรรมคลองช้างนะครับที่ที่เป็นของผู้บริหารก็คือก็คือนวัตกรรมระบบโค้ชและก็ที่เป็นของคุณครูก็คือนวัตกรรม Open Approach ซึ่งสองนวัตกรรมนี้จะเกี่ยวเนื่องกัน เนื่องจากว่าการสอน Open Approach เนี่ย มันจะเป็นการสอน Open Approach ก็คือการการเปิดชั้นเรียน และก็ Lesson Study นั่นก็คือการศึกษาชั้นเรียนจากการใช้ Open Approach เนี่ยหนึ่งนักเรียนเกิดกระบวนการคิดเองคิดขั้นสูงได้ นักเรียนสามารถที่จะ พูดจาสื่อสารนำเสนอได้อย่างคล่องแคล่ว และก็นำเสนอความคิดเหตุผลของตัวเองเนี่ย ไปในเรื่องที่ถูกต้อง